สวัสดีค่ะ Happy Friday เจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราก็คงจะต้องมาพูดถึงสิ่งที่เราเจอปัญหานะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ ฝากคำถามหรือว่าอยากมา ปรึกษานะคะ วันนี้เราก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เรามาแชร์ความรู้ให้กันนะคะ กับการส่งความสุขนี่แหละค่ะ ก็คือเราจะส่งถึงเรื่องการช่วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่แก้ปัญหาในการเลี้ยงดูลูกได้ อาจจะเป็นทางช่วยทางใดทางหนึ่งนะคะ ถ้า ได้ได้ติดตามได้รับฟังกันนะคะ ก็จะทราบว่าเราได้เอาปัญหาจากที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ มีคำถามแล้วก็มีปัญหาในการเลี้ยงดูนะคะ เอามาช่วยกันแชร์ความรู้ พี่แหม่มใช้คำว่าแชร์ในเรื่องของ วิธีการนะคะ เผื่อเอาไปใช้ได้ในฐานะที่คุณแหม่มเองนะคะ ได้ เปิดเนอร์เซอรี่แล้วก็มีประสบการณ์นะคะ ที่เราได้เห็นพฤติกรรมต่างๆของเจ้าตัวน้อยกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงว่าจะสร้างสมาธินะคะ จะสร้างยังไงนะคะ จะทำให้เด็กแบบโอ้โหวัยซนๆนะคะ มีสมาธิที่จะตั้งใจนะคะ ฟังนะคะ เอาแค่ฟังนะคะ ยังไม่ต้องถึงขั้นเรียนนะคะ บางคนจะบอกโอ้โหลูกนะคะ ไม่ยอมเอ่อเขาเรียกอะไรคะ ไม่ไม่ยอมเอ่อนิ่งนะคะ หรือว่าบอกไม่มีสมาธิเลย อันนี้ เอ่อเราก็จะมาดูว่าแล้วเราจะช่วยให้เขานิ่งได้ด้วยวิธีอะไรนะคะ ก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของ ทำให้มันเกิด หยุด ในช่วงของการเรียนรู้ได้ หมายถึงว่าหยุดให้มีสมาธิสำหรับการที่จะทำ อะไรในในในระยะเวลาที่ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ อันนี้เราก็ถือว่านิ่งได้ในระดับหนึ่งนะคะสำหรับการสร้างนะคะ ก็อาจจะสร้างในตั้งแต่เริ่มตั้งแต่กิจวัตรประจำวันนะคะ เขานิ่งที่จะ ทานข้าวเองในในระดับที่รับผิดชอบได้ ในเกินเกินเขาเรียกอะไรนะคะ เกินความคาดหมายนะคะ ที่ที่เราเห็นเขาก็คือว่านั่งทานได้เองนะคะ ทานได้ด้วยความอร่อยอร่อยนะคะ ก็คือการที่เราจะต้องจัดหา มุมที่ทานอาหารที่เหมาะนะคะ เหมาะกับเขาเหมาะกับวัยก็คืออาจจะต้องมีไฮแชร์สำหรับให้นั่งทานร่วมโต๊ะอาหารด้วย หรือว่าน้องโตขึ้นพอที่จะทานโต๊ะอาหารร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ อันนี้ก็ถือเป็นการฝึกสมาธิได้อย่างหนึ่งนะคะสำหรับการที่เขารู้จัก ที่จะนั่งแล้วก็ทานเองนะคะ อันนี้ก็คือคำว่านิ่งในลักษณะของการใช้ในกิจวัตรประจำวันนะคะ นิ่งที่พอจะทานอาหารเองได้นะคะ นิ่งที่จะ คุยกับเรานะคะ อันนี้ก็คือ การทำที่ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะส่งผลให้ลูกรู้จักการที่เขาจะตั้งแต่การรอคอย การ นิ่งหรือการใช้ชีวิตประจำวันที่มีจังหวะนะคะ <laughs> มีจังหวะว่าเวลาไหนที่จังหวะควรจะ หยุดนิ่ง ในการเล่นของเขาเพื่อที่จะมาทำกิจวัตรประจำวันได้ ข้อสองนะคะ ที่จะทำให้ลูกของเรานะคะ มีความสมาธิมากขึ้น นิ่งมากขึ้น ก็คืองานศิลปะค่ะ งานศิลปะนะคะ ก็จะมีทั้งเรื่องของการ งานปั้นนะคะ งานวาดหรืองานทางด้านการทำเป่าสีให้เป็นรูปภาพต่างๆนะคะ เหมือนเช่น ในคลิปที่เราได้มีโชว์นะคะ ก็จะเป็นเหมือนงานเป่าสีให้เกิดเป็นภาพต่างๆนะคะ ก็คือ เขาเรียกว่าสามารถที่จะมีสมาธินะคะ สร้างสมาธิให้เด็กได้พร้อมกับจินตนาการนะคะ ที่เขาสามารถที่จะมีจินตนาการแล้วก็บอกเล่านะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เด็กนะคะ สนใจที่จะเรียนรู้มีสมาธิได้ อย่างยาวเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ต้อง ให้เป็นมุมมองในว่าในว่าการที่เราได้มีกิจกรรมให้ลูกเรานะคะ เขาก็จะสร้างสรรค์ในเรื่องของการมีสมาธิมีความสุขกับการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ร่วมไปในตัวเลยนะคะ อันดับที่สามนะคะ ก็เรื่องของการที่ว่า เปิดเพลงเบาๆนะคะ ในขณะที่ ที่เขาเล่นเพลินๆนะคะ ในวัยของเขาก็อาจจะไม่ได้ว่าอยู่นิ่งหมายถึงว่าก็ต้องนั่งเฉยๆอยู่เฉยๆนะคะ แล้วก็วิธีหนึ่งนะคะที่แซมเราทำอยู่นะคะ ก็คือตอนกลางวันนะคะ เด็กๆจะ ได้รับ เขาเรียกว่าเพลงบรรเลงนะคะ ในการที่กล่อมนอนในช่วงเวลาที่ nap time นะคะ ก็คือเรา nap time ช่วงเวลาที่ อย่างน้อยวันละสองชั่วโมง เขาก็จะได้รับฟังเพลงบรรเลงนะคะ กล่อมไปด้วย อันนี้ก็เป็นการสร้างคลื่นนะคะ อัลฟาให้กับคลื่นเวฟของสมอง เพื่อสร้างทั้งสมาธิและก็จินตนาการ อันนี้ก็คือหลักสูตรที่แซมของเรานะคะ ที่สามารถทำให้ เด็กๆนั้นได้นอนหลับอย่างเขาเรียกว่าผ่อนคลายนะคะ ข้อที่สี่ก็เป็นเรื่องนี้เลยค่ะ นิทานก่อนนอนนะคะ นิทานก่อนนอนนะคะ จะช่วยในเรื่องของการที่เด็กจะสามารถฝึกสมาธิพร้อมกับจินตนาการอีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะคะ จะบอกว่านิทานนี่ช่วยบำบัดทุกอย่างนะคะ สำหรับเด็กไม่ว่าจะเป็นเด็กขี้โมโห เด็ก ที่แบบอารมณ์ไม่โอเคอะไรเงี้ย สามารถที่จะหานิทานนะคะ ที่มันสร้างสรรค์ในเรื่องของการมีแบบอย่างที่ดีนะคะ นิทานหลายๆเล่มนะคะ ที่จะเขียนเรื่องเป็นเด็กขี้แย อ่ะ หรือว่าเด็กขี้โมโหนะคะ หรือว่าจระเข้ จอมซนอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะคะสำหรับนิทานที่จะช่วยพัฒนาลูกของเรานะคะ ให้เป็นเด็กที่ไม่เกเรหรือเป็นเด็กที่มีความตั้งใจมีสมาธิดีนะคะ ก็ลองสรรหานะคะ นิทานหลากหลายที่เขียนไว้เพื่อพัฒนาการเด็กนะคะ ก็ค่อนข้างจะมีเยอะแยะเลยนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือคงจะบอกว่าการทำสมาธินะคะ ที่จะให้เด็กมีสมาธิกับการที่จะอยู่นิ่งนะคะ ตามวัยก็คงจะบังคับไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ต้องใช้เทคนิคนะคะ ใช้วิธีการนะคะ ใช้สิ่งที่ความเป็นตัวตนของลูกเรา บางคนอาจจะชอบต่อเลโก้ นั่นก็เป็นสมาธิของเขา หรือบางคนชอบวาดระบายสีก็ถือว่าเป็นสมาธินะคะ ไม่ใช่ว่าจับเด็กนะคะ มานั่งสมาธิหรือว่ามาเอ่อเขาเรียกว่าบังคับให้อยู่นิ่งๆนะคะ อันนี้เป็นวิธีการที่ครูแหม่มถือว่าครูแหม่มไม่เคยใช้นะคะ กับที่โรงเรียนนะคะ อาจจะให้ประมาณว่าสวดมนต์ก่อนนอน อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ในระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้เขามีใจจดจ่อนะคะ กับสิ่งที่เขากำลังทำนะคะ แต่ว่าคงจะบอกว่าให้เด็กนั่งสมาธินิ่งๆยาวๆ อันนี้ก็คงจะไม่ใช่นิสัยในวัยสอง สองถึงสี่ขวบ ห้าขวบนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ ก็จะเป็นวันคริสต์มาสนะคะ สำหรับปีนี้ที่เด็กๆกำลังรอคอยนะคะ เราจะมีรูปแบบของเวทีนะคะ การเดินแบบ การแสดงนะคะ เพื่อส่งเสริมการกล้าแสดงออกของเด็กนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการได้รับแจกของขวัญนะคะ ได้รับของขวัญที่ถูกอกถูกใจ แล้วก็จะบอกว่าต้องอย่าลืมอดติดตามนะคะ เพราะเราจะมีไลฟ์สดนะคะ <laughs> วันศุกร์สำหรับบรรยากาศนะคะ ไลฟ์ให้ให้เห็นบรรยากาศ ก็เอ่อมาดูว่าบรรยากาศในวันคริสต์มาสนั้นเด็กๆเขาได้ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ โดยที่คุณพ่อคุณแม่นะคะจะเปิดช่องที่เพจ Facebook ของแซมอินเตอร์เรานะคะ พร้อมกันแล้วก็ดูว่าลูกเรานะคะ ได้ทำกิจกรรมอะไรในวันคริสต์มาสนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อันนี้ก็ต้องฝากส่งความสุขกับ Happy Friday นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ